มามาเลือดแปลงเป็ดครับเลือดแปลงเป็ด
น้ำตื่น พี่แจ้งเหรอไปกินเด้อ
สำคัญมองน้ำเลยเด้อ
วันเกิดได้มึง วันเกิดเฮาได้มึง
ให้เห็นคนพี่นะ
สวัสดีครับเราอยู่ที่ซุ้มไก่เทพนาคาเสียยะเนาะ ไก่ตีไก่เก่งติดต่อเสียยะเด้อตัวละบ่แพงดอกประมาณห้าพันขึ้นบาทขึ้นไป แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เพราะว่าไก่เก่งไก่ขี้กากเขาบ่ปล่อยออกไก่เพิ่นออกกำลังกายทุกมื้อ ตื่นเช้ามาได้ยินโลด อะไรนะครับเสียยะก้อยกุ้งมาเนี่ย
กุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้นมันมันมันเศร้าเต้นแล้วเนี่ย
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว ซุ้มไก่เทพนาคาอยู่ที่บึงกาฬครับผม กับทีมงานหลายๆคนโอ้เสียยะสั่งหมูมาพร้อม แล้วไปเมืองหมูหัน โอ้ ถ่ายรูปกันเยอะเลย แรงโชว์หมูหันนะ โอ้
หมูหันเสียโป้ย
ได้เบิ้งมวย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับเล่นใกล้ได้หลายมือนี่ครับ
โอ้ได้ไก่
ได้ไก่มา
โอ้คือได้ซุ้มือแท้
โอ้ยมันบ่ได้คู่มือกับ
ไก่เก่งเนาะธรรมดาไก่เก่งไก่เก่งไก่เสียยะไม่ต้องห่วง ทีมงานทุกคน
ได้เงินไปกินหมูหันครับ
ได้เงินมาก็กิน
ถ้าเสียเงินก็ปลาซิวแถวนี้แหละ
แต่เสียเงินกินปลาซิวป่ะ อืม คักคักคักได้นี่
นี่นี่ครับเจ้าของร้านนี่ครับ
นี่เจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดแซ่บเคยกินแล้วรอบนึง
พันแสนนี่เพิ่นแถมอีกตัวนึงเนี่ยเพิ่นเอามาเซิร์ฟๆกันได้ตัวนี้
โอ้
พิเศษตลอด โอ้ยหมูหัน
รีวิวได้รีวิว เพิ่นขายมาหลายปีจักปีกว่าไอ้
ขายมาสองปีเต็มครับ
สองปีเต็ม
เห็นมาหาปี
เพิ่นขาสดๆเฮ็ดสดๆมันก็เลยแซ่บแห้ง แซ่บคักแซ่บแน่
ทำแล้ววันนี้เลย
ตำแหละมื้อนี้ มักหม่องซ้ำแหละมื้อนี้ล่ะก็เฮ็ดสดๆนี่ล่ะ
ข้าให้พร้อมเฮ็ดให้พร้อมเดี๋ยวนั้น
อ่า สดๆโอ้ยของเนี่ย
พรีเมียมเลยครับพรีเมียมเลย
หมูก็ตายทุกวินาที
สั่งมาเลยย่างให้กับมือเลย
ย่าง
นั้นเลย
ผมมักแต่สั่งแล้วก็ย่างแล้วก็เฮ็ดให้พร้อมนี่แหละ น้ำจิ้มมีอยู่สามรสเนาะแต่ว่าผมมักรสนี่เลย
มาแล้วครับ
อันนี้รสแดงก็ไอ้เนี่ย
รสหวาน
น้ำจิ้มหวานครับ
น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเปรี้ยว
ซีซีฟู้ด
ซีฟู้ดซีฟู้ด
แต่ว่าแซ่บแซ่บซีฟู้ด อ่าตัวละจักบาทก็
อันนี้พันหกครับ
พันหกสามารถอิ่มได้อยู่ประมาณหกคน ออกกันออกเงินกันพุทธจักบาททั้งหกคนเนี่ย บวกได้ปะ
โอ้ยเพื่อนเมาเบียร์หรอปะเนี่ย
ออกเงินกันแซ่บว่าทุกคนแน่นอนเลยเนี่ย
อิ่มอิ่มตัวใหญ่
ซื้อว่าไง คนหนึ่งไงมันซ้ำนี่
แมน
หกถึงเจ็ดคนอิ่มเมื่อไหร่เขากินหลายเลยบ่เบิดเลย
เมื่อนั้นมันตัวใหญ่ครับเมื่อนั้นมันใส่สองพัน
เอาใส่สองพันบาทเนาะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งถูกของผม
มาเลือดแปลงของเขากับกล้ามเรียบร้อยสุดยอด
แข็งป๊อก
โอ้ยสุดยอด
เอา เอาจาน
ไปโรยไป โอ้ย
ก็ไปลุง
มีแต่แนวแซ่บๆมือนี่ เอาแม่เชียะเปิดเลยครับ
เปิดเลยเนาะเอาก่อนที่เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ใส่ก่อน
สลองไก่สนะ
โอ้เดือดแตกเป็ดฝีมือไอ้แม่บ่ดิ
ขออวย
ฝีมือไอ้ใหม่ไอ้ใหม่เทศอีกก็มือ
สุดยอดไอ้ชนะ
ไก่สนะ ตีกับบ่แพ้จักเทื่อ
ตักเสื้อไก่เทมาคาเนาะ
ไก่เทพนาคาเนาะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ข้างหลังเพิ่นจะเป็นฟาร์มไก่ตีใหญ่เลยครับข้างหลัง ประมาณจักโตก็ไอ้พันได้บ่
ห่าวพันบ่เลยเนาะ
ห้าพัน อืมมีหลายสาขามาก อืม สอนเนี่ยเนาะ โอ้ตะกล้อง อืม แซ่บดีอะ ไก่สนะต้องกินเป็ด <laughs> เลือดแปลงเป็ด
เบียร์แล้วสนับสนุนด้วยผักบุ้ง
เทพนาคาเสิร์ชได้เด้อ
เป็ดนะ
อืม
เมาเลยพี่
อืม
ทั้งเบียร์ทั้งเป็ดทั้งหมูเลยมาเลย
แซ่บดีอะ
จะมือสิไปเยี่ยมรีสอร์ทไอ้แม่อยู่เด้อ
ครับนี่มันปลาหลายหลายอะ
แม่นบ่
มีปลามี มันติดแพร่ไหมอะ
อืม
เอาปลาไม่ไหม้มาปิ้งกิน อืม
ถ้าก็รอบมาเนาะ แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บครับ แซ่บดีอะ
ฝีมือไอ้ใหม่ ทำเองกับมือ
ไม่เห็นตามัน
โอ้แซ่บแห้ง ว้าวเว้ย อันนี้หมูหัน
เจ้าบ่กินวะ
อยากกินป่ะ อืม
อันนี้หมูหันไอ้ ร้านโป้ย
อืม
โป้ยอย่างก็นี่ โป้ยหมูหัน อยู่
หาคำบู
อาคำสมบูรณ์นะครับ ร้านน้องชายนะ จังหวัดบึงกาฬร้านนี้ดีที่สุด
แซ่บ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่ฮะ อืมฟังนี่ เอามาจับไปเลย อาจจะไปยืนฟังคุณอ่ะ อาจ
เราเข้ามาไหมคือเข้ามา เข้ามา
เป็นไงแซ่บปะ
อู้ครับพี่ครับ
อืม ขอชิมหน่อยไปเด้อหมู แซ่บสุด
แบ่งกันกินตำไปทั้งเมือง
โอ้ กระมองนี่แหล้วมันคักที่สุดของหมู อืม
ครับบ่
คักที่สุดอะ
ลองเบิ้งหมูหันใส่เลือดแปลงเป็ด
ตอบดีป่ะพี่
เอ้ารวมเบื้องนี่เนี่ย
อืม
พี่ได้ไหมเลือดแปลงได้แบบ
ครับ
เอาไปรอบนี้มันก่อน ไปปะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาได้บ่อยเลยนะ
บ่บ่บ่
นะ
เอาเสื้อเข้ากัน เข้าอ่ะ
ใส่ถั่วเยอะ เลือดแปลงเลย
อืม
เข้าไปบอกหัวเลย
โอ้ครับ
ไปก่อน
อืม
นี่แหละสุดยอด
เขานะครับ
ของภาคอีสาน ในอำเภอบึงโขงหลง หมูหันเหรอ
ไม่ไฟมึงกินเหรอ
แล้วตัวโซ่เลยอ่ะ
กินได้ละเด้อ เด็กเสิร์ฟ
มึงไฟมึงเข้าบ่
อืม
ไฟเอา เอาถือเขา
อืมหมูหันไปแล้ว อืมไอ้เข้าหมดแล้ว
โอ้ยหมูหันแซ่บ
เทิงพี่บ่นี่มามาได้ไหม เลือดแปลงยังยับเข้ามาพี่เราเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางขยับไปเอา
โลเกา โอ้ บวยพ้องไปเลย
กินโลกเก่ากับสร้างมันแซ่บเลย อ่าเดี๋ยวยับไปกินเลือดแปลง
โตขึ้นกินได้แล้ว
อืม
ครับครับเดี๋ยวเอาเบียร์ดิ
อ่าตากล้อง อยู่ดีกินข้าวแซ่บ บ่มีตาย คน หากกินข้าวบ่แซ่บสามมื้อตายแท้
แล้วเราจ่ายมัน
ปิ้งหัวทับดี
ที่สุดเนี่ยข่อยมัก เบิดกระโตเป็ดเนี่ยข่อยมักตัวนี้ ดาก
อย่างนี้
หืม
ระเบียงเน่าเลย
อืม
นี่ครับเยอะเลยครับ
ว่าไปสองจานจานเลยอยู่ข้างในก็มี แม่ครับ
อาจารย์
ยังยังเหรอยังยัง ไปพี่เอาเอาที่เอา
อืม
เอาข้างในมาเนาะ
นี่แหละ
มึงนะมึงคุณเบิด
แบบ มักคักเลยเลือดแปลกไปค่อยมัก
เนาะ
ไม่อยากกินอาหารแปลกๆไปแล้วเจ็บท้อง
อืม
ไอ้พวกอยู่ในมา
แปลงเป็น
น้ำไฟเอาไว้
คนเฮ็ดเป็นอะไรยังครับ
แม่ง
กูว่าเป็นเลยกูว่ากับไปแช่ตู้เย็นนู่นนะ เออเดี๋ยวแข็งเป๊กเลยให้ลงเลย
บุ้ย
ครับ
แต่เรื่อง
หวานทำเลย
ทอดหนังกรอบๆใช่ไหม
ไอ้พวกเราครับเอาเลยนะครับ
ไม่ได้ไหมอ่ะ
เบียร์จะ
โอ้ยปีกนะ
เบียร์จะซื้อมาป่ะ
โอ้
ไม่ซื้อมา
ว่า
ตั้งเบียร์ไปซื้อมา
สู้ในแห้งเนาะ
เลือดแปลงเป็ด
บ่หยาบบ่หยาบยี่สมมือเลยครับ
น้องสาวจะกิน
เนี่ยหาเชี่ยวมันแล้ว
อย่าอย่าฟักอย่า
ความโตยาผู้อิ่มเนาะ
ยังอีกจาน
ไป
ช่วงจานมึงงอขึ้นจะใหม่พี่ยันจะพี่จ้อย
ไปไหน โอ้ให้พี่น้องหลายได้หมดเนี่ย อืม เอาเลือดแปลงไม่ไฟมักบ่
โอ้ยอยากกินที่ตายแหละ
บ่ถึงบ่
เจ็บท้อง
บ่
ไว้บ่กล้ากินไอ้เจ้าว่าทุกกินเนี่ย
ไปกินปลาหมึกซาชิมิมาหมึก
ข่อยเป็นโรคเก้า
ยกสู้ไหม
แต่ว่าข่อยมัก
ถึงมา
กินแล้วจะไปหาหมอทีหลัง
อืม
นี่แหละของอร่อยภาคอีสาน
โอ้ยจังได๋เนาะมันแซ่บเนาะ นะมาเด้ออยู่ดีกินข้าวแซ่บบ่มีตายเป็นโรคหยังก็สร้างบ่ตาย อืม
ครับหูมัน
ไอ้พวกบ่เอาอ่ะ
อืมเฮ็ดประจำกินเลยกินเลย
กินประจำบ่
อืม
ก็เลยย่างหมู
หมูหมูจักเดือนครับไว้หมูสั่นมาปิ่นเนี่ย
อันนี้เดือนเดือนครึ่งถึงสองเดือน
อืม
ประมาณเดือนครึ่งแล้วมันปิ่น
อย่าอย่าอย่าเกินสองเดือนครึ่งเหมาะที่สุด
มันใหญ่ป่ะครับ
มันสีหนังสีบ่แข็ง
โอ้มัน
หมูสามเดือนปุ๊บเลยมันมันเป็นปัญหาเรื่องหนังบ่ดีหนังเริ่มกระด้างเอาอย่างมา
แซ่บ
แล้วถามว่า
ถ้าบ่ ถ้าบ่กินข้าวสมมุติว่าเป็นไข้เนาะบ่กินข้าวสามมื้อนี่ตาย
เองเขาก็เลือกหมู
เป็นโรคหยังก็สร้างกินข้าวแซ่บบ่มีตาย
น้ำหนักเลยประมาณหกโลพอดีกิโล
อืม
ประมาณหกโลอ่ะถึงห้าโลเลย
แม่
อันนี้จังโล
ตัวนี้หกโล
คนนี้หัวตัดเลย
หกโลเขาชำแหละออกมันก็เหลือแค่สี่โล
ต้มเอา
เนาะ
มาย่างแล้วเหลือฮอดสามโลบ่
โอ้โอ้เริ่มมูกเลยครับกองกันเริ่มเงินเลยเนาะโอ้เริ่มเลย ที่บ้านมันว่ามาขายที่ลูกผัวกับป้าเลี้ยงลูกสองคนขายลอตเตอรี่นะ
ความจริงหรอ
อะไรตูนมัน
อ่ะมันคักต้องเอาตัว
คือโบเฮ็ดมันเลย
ตัวการ
หัวหมู
ต้องบีบบักนาวใส่พร้อมนะ
เรียนจบย้อนอีนี่นะ
ลูกจะคนแล้ว
งานอ้วน
อ่า
พวกเกิดอุบัติเหตุเป็นอัมพาต
อือหือ
บ่ตายเป็นอัมพาตครับ
เป็นเสีย
ขายลอตเตอรี่ตลาดเนี่ยซื้อลอตเตอรี่นี้แต่ละเรื่องมันก็ขายลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่หมดมันก็ว่า มื่นมันถึงจะคืนเขาบ่เป็นอย่างหรอก คืนยังดูก็ได้ดอก
อยากเฮ็ดกินโทรถามพี่ก็ได้ไม่ยากบอกวิธี
โอ้เรียนอะไรครับบ่มันนี่ก็ได้มีแต่คนมันมัน
เรือในจังหวะ
มีแต่คนมันมัน อยู่กับกัน
ดูครับ ตัวที่มวยได้
โค้มัน
แต่ไม่เห็นยากเพราะว่าปัญหามันเกี่ยวกับเต่า
กับกับปิดน้อย
กับกับไอ้แนวหนีบแนวปิ้งเขา
นั่งปิ้งมันจะพริกเนาะ
เราเขาเป็นนางเฝ้ามันบ่ทนหรอกใครจะเป็นคนเฝ้า อันนี้ของพี่นี่พี่ใส่เตาอัตโนมัติได้นี่
จะเรื่องอ่ะ
เอาปิดหน่อย
ใส่มอเตอร์
เรื่องหมุนเวลาลงเก็บ
เนี่ยเก็บเทอละสิบตัวก็ได้พอมีเตาอีสิบเตา
<laughs> บ่ผมมักผมมักหมูไอ้เฮ็ดให้มันเป็นจังไดมันแซ่บไหม มันกรอบอยู่เด้
กรอบกรอบครับ
แต่ผมมักวิธีการเฮ็ดเนี่ยต้องขาแบบสดๆแล้วก็มาเฮ็ด
ผมมีสดเนียนสด
เพราะว่าเฮ็ดจังนี้ก็บ่จังไดก็บ่ข้าวเนาะมันสิข้าวเดียวเบิด
พาเข้าไป
ถึงจะแช่เย็นก็แช่เย็นแบบที่มีคุณภาพคือขาปุ๊บเอาเข้าตู้เย็นเลยแช่ปิดล็อกเลยดิ
นี่ล่ะคนใส่ใจในอาหารมันเลยแซ่บ
เอาออกมาปุ๊บต้องเฮ็ด สิบ่มีเสีย
ตัวอีกเจ้า
แม่น
อันตราย
โอ้เราไปไหนคือบ่เข้า
โอ้แล้วกูส่งซีไปให้มึงไงเด็ก
กูไปสลิปเลยกูไปทำแบบสลิปเลย
เอาไงหมูสดต้องซื้อไปปิ้งมันยังเสียบเนาะ
ครับ
เออเขาจะเขาตกตกพูดนะถึงงัวคือกันเขามันสดได้กันตกเสียบ
อ่ะมันสุดแซ่บเบิด
มันเสียบมันในเนื้อมันหวานของมันน่ะ แต่สไตล์ของผมมันจะออกหนังกรอบแต่ฉ่ำ บ่ค่อยแห้ง เพราะว่าเขาคัดเกรดหมูนะ คัดเกรดคือต้องมีเนื้อมีมันมีอย่างพอดี แต่บางคนก็มักแห้งเลย เออตัวจ้อยมักบางคนมักแบบนั้น
แห้งก็ต้องเอา
ว่าดิ
ธรรมดา
หมูหมูผม
แต่ว่าผมคนมักกินผมเลยว่ามันบ่คัก ไปถือคนมักให้แต่ว่าคัก
ตะกล้องเห็นปะเงยขึ้นดีๆแล้วเป็นยัง อ่า กินให้ทุกคนหิวนำ
แล้วแต่คนกิน เรื่องเทื่อเจ้าของนี่เกรงใจลูกค้าเลยโอ้เรื่องเทื่อจะได้ขายพันหนึ่ง
อืม
เพราะอย่างมันจ้อยมันหมูจ้อย
เอาชุด
วันเขาเขาจะกินเขาจะว่าเสียบบัดนี้ เจ้าของนี่จะขายขาย ใส่พันสามได้ขายพันหนึ่งเทื่อ
ตอนนั้นมันตัวน้อยนะ
มันหน่อยมันย่างเขามันแห้งมันบางไง น้ำหนักเทียบบ่มีเลย
นั่นแหละ
แม่ครับ
แต่ว่าความใหญ่ความหยังมันก็ได้ใส่อยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าความรู้สึกของเขาว่ามันบ่มีเนื้อเลยนะ มันมีแต่หนัง
คลิปเรียว ฝากกดติดตามด้วย อันนี้คือเลือดแปลงเป็ด อ่า ผู้ใดเคยกินบ่เคยกินคอมเมนต์เด้อ เลือดได้นี่ สดๆได้นี่ เป็นเลือดเป็ดสดๆเลย อืม อืม ครับ